ข้อคิดหนุนใจ
พระเจ้าจะทรงทำให้เกิดหายนะต่อโลกนี้เมื่อไหร่และอย่างไร ก่อนหน้าอิสยาห์บทที่ ยี่สิบสี่ คำเตือนของอิสยาห์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการพิพากษาของพระเจ้าต่อชนชาติบางชนชาติ แต่พอมาถึงพระคัมภีร์ตอนนี้ อิสยาห์ได้กล่าวว่า หายนะจะไปถึงทั่วทั้งแผ่นดินโลก นั่นก็คือการทำลายล้างจะมาถึงทุกคนที่ทำบาป ภาพที่อิสยาห์ได้พูดไว้ในพระคัมภีร์ตอนนี้เกี่ยวกับการทำลายล้างของพระเจ้านั้น สมบูรณ์เทียบเท่าได้กับตอนที่อธิบายถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงให้น้ำท่วมโลกในสมัยของโนอาห์ การทำลายล้างในที่นี้ตามอิสยาห์บทที่ ยี่สิบสี่ ข้อหนึ่งคือ พระองค์จะทรงบิดพื้นโลก หมายถึงหายนะที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับครั้งน้ำท่วมโลก ภัยทางธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหว ความแห้งแล้ง หรืออุกาบาตพุ่งชนโลก สามารถทำให้เกิดหายนะที่พูดถึงในพระคัมภีร์ข้อนี้ได้ ซึ่งพระคัมภีร์ในตอนนี้เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า พระเจ้าเท่านั้นไม่ใช่มนุษย์ที่ทรงสามารถทำให้โลกร้างเปล่าได้โดยการพิพากษาความบาปของโลกนี้ เราไม่รู้ว่าการทำลายล้างเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ดูเหมือนว่าอิสยาห์พูดไว้ว่า หลังจากที่โลกถูกทำให้ร้างเปล่าแล้ว พระเจ้าจะทรงสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น บางทีนี้อาจจะเป็นวันสิ้นสุดของมนุษยชาติ เมื่อพระเจ้าทรงพิพากษาและมีชัยชนะเหนือความชั่วร้ายอย่างเด็ดขาดในคราวเดียว มีผู้ศึกษาพระคัมภีร์มากมายตีความพระคัมภีร์ในตอนนี้อย่างที่กล่าวมา อิสยาห์บทที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด จึงเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่า วันสิ้นสุดโลกของอิสยาห์
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่